สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็จะมาใช้งบ หนึ่งพัน บาทในการซื้อผลิตภัณฑ์ของเต็งหนึ่งนะคะ มีเพื่อนๆในแฟนเพจและ YouTube ถามกันมาเยอะมากเลย ถ้าเกิดว่ามีตังค์แค่ หนึ่งพัน บาทสำหรับคนที่มีงบน้อยนะคะ จะสามารถซื้อผลิตภัณฑ์เต็งหนึ่งอะไรได้บ้าง วันนี้เราก็เลยจะพามาดูกันไปชมกันเลย ค่ะ ก็มาถึงกันแล้วนะคะ เราวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ศูนย์กระจายสินค้าเต็งหนึ่งจังหวัดนครปฐมนะคะ ก็ใกล้ๆบ้านเราเลย แล้วก็มาดูกันสิว่าเงิน หนึ่งพัน บาทจะซื้ออะไรได้บ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ขึ้น สวัสดีค่ะ ถ้ามีงบ หนึ่งพัน บาท สามารถซื้อสินค้าของเต็งหนึ่งได้หรือเปล่าคะ
ได้ค่ะ อันนี้จะเป็นเบอร์ชัวร์รายการสินค้านะคะ
อ๋อ นี่นะคะก็จะเป็นโบรชัวร์สินค้าของเต็งหนึ่งนะคะ ก็จะมีทั้งสำเร็จรูปแล้วก็ผลิตภัณฑ์ชงนะคะ เราก็วันนี้เราก็จะมาซื้อเป็นผลิตภัณฑ์ชงนะคะ เพราะเราจะต้องการแบบเปิดร้านนะคะสำหรับผู้มีงบน้อย มีงบเพียง หนึ่งพัน บาท เดี๋ยวลองมาดูกันว่างบ หนึ่งพัน บาท จะซื้ออะไรได้บ้าง ไปกันเลย ตามพี่เจ้าหน้าที่ไปเลยนะคะ อ่านี่นะคะก็จะเป็นสินค้าของเต็งหนึ่งนะคะ เราก็จะมาสอบถามพี่กันเลยนะคะว่าสินค้าตัวไหนขายดีแล้วก็แนะนำให้เราไปขายบ้าง
จะรับเป็นคาราเมลหรือว่าเอาเนื้อก่อนก็ได้นะคะ
อ่างั้นเอาเป็นเนื้อเฉาก๊วยแล้วกัน เพราะเนื้อเฉาก๊วยนี่ฮิตมากเลยของเต็งหนึ่ง
ค่ะ ถ้าเป็นเนื้อจะเป็นตัวนี้ค่ะ จะเป็น
อืม
เนื้อตัวหนึ่งกิโลกรัมค่ะ
เนื้อเฉาก๊วยหนึ่งกิโลกรัมนะคะ
ค่ะ
ถุงนี้ราคาเท่าไหร่อะคะ
หกสิบบาทค่ะกิโลละหกสิบบาท
หกสิบบาท งั้นเราซื้อกี่ถุงดีเอ่ย
แนะนำให้ประมาณสองถุง
อ่าสองถุงนะคะ ก็เป็นสองโล
ค่ะ
จัดมาเลยค่ะพี่
ได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แนะนำก็คือเป็นโบราณถุงโบราณ
อืมตัวนี้นะคะเป็นน้ำเชื่อมโบราณนะคะ เห็นเห็นว่าขายดีอยู่นะคะ ตัวนี้ก็แค่เพียงแบบตัดแล้วก็ใส่แก้วได้เลยเนาะก็จะมีทั้งหมด
ตัด
สิบสองถุง
สิบสองถุงเล็ก
ราคา
โหลละหนึ่งร้อยสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ ต่อมาเป็นของคาราเมลแล้วค่ะพี่รสไหนขายดีบ้างคะ
รสที่ขายดีก็คือจะเป็นคาราเมลดั้งเดิม ชาเขียว แล้วก็ชาไทยค่ะ
อ่าจัดมาเลยค่ะอย่างละขวด
ถ้าตัวนี้จะเป็นคาราเมลดั้งเดิมจะขวดละเก้าสิบห้าบาท ตัวนี้จะเป็นคาราเมลชาเขียว
ตามมาด้วยชาเขียวราคาหนึ่งร้อยบาท
อันนี้จะเป็นชาไทยค่ะ
ชาไทยก็ราคาหนึ่งร้อยบาท ถ้าเป็นพวกผลไม้อะคะสควอต
จะแนะนำเป็นตัวบลูเบอร์รี่กับสตรอเบอรี่ค่ะ
อ่า
อันนี้จะเป็นตัวบลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่กับสตรอเบอรี่ราคาขวดละ
ห้าสิบเก้าบาท
ขวดละห้าสิบเก้าบาท เราก็ซื้อไปสองขวดเลยน่าเหมือนขาดอะไรไปนะคะพี่นมอะคะพี่
อันนี้จะเป็นตัวมิลกี้ค่ะ
อ่านมของเต็งหนึ่งเองนะคะ เป็นเต็งหนึ่งมิลกี้ค่ะ
ใช่
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่มีคอเลสเตอรอล ตัวนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่
หนึ่งร้อยห้าบาทค่ะถุงละหนึ่งร้อยห้าบาท
หนึ่งร้อยห้าบาทนะคะ ตอนนี้เราบวกกันไปเจ็ดร้อยสี่สิบแปดบาทแล้วค่ะ ยังเหลืออีกอะไรหน้าอุปกรณ์อ่าต้องมีแก้ว
แก้ว อันนี้จะเป็นแก้วแคปซูลสิบหกออนซ์นะคะ
อืมอันนี้แก้วแคปซูลสิบออนสกินโลโก้เต็งหนึ่ง
ค่ะ
ห้าสิบไป ราคาเท่าไหร่คะ
หกสิบห้าบาทค่ะ
หกสิบห้าบาทนะคะอ่า
อันนี้จะเป็นฝาตัดนะคะ
อันนี้เป็นฝาตัดแบบสำหรับใส่เฉาก๊วยโดยเฉพาะเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาสี่สิบห้าบาทค่ะแถวละสี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าบาทนะคะ มีห้าสิบใบเหมือนกัน โอเคค่ะ เราได้แก้วแล้ว แล้วทีนี้มีอะไรอีกไหมคะพี่
จะมีแนะนำเป็นแก้วเป๊ก
อ๋อ ไว้ตวงคาราเมลเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม ตัวนี้ใช่ไหมคะ
จะแนะนำเป็นแก้วเป๊กค่ะ
อ๋อ แก้วเป๊ก
อันนี้เป็นแก้วเป๊กเล็ก
แก้วเป๊กเล็กของเต็งหนึ่งเลยนะคะมีสเกลบอกชัดเจนนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีอีกไหมคะพี่
แก้วเป๊กใหญ่ค่ะ
อ๋อ นี่เป็นเป็นแก้วเป๊กใหญ่นะคะ ก็จะมีสเกลเหมือนกันได้ถึง หกสิบมิลลิลิตร อันนี้ราคา
แก้วเป๊กใหญ่ราคา ห้าสิบห้า บาทค่ะ
ห้าสิบห้า ถ้าเป็นเป๊กเล็ก
สามสิบห้า บาทค่ะ
สามสิบห้า บาทนะคะ อ่า ตอนนี้งบแล้วเท่าไหร่ละคะทีมงาน เก้าร้อยสี่สิบแปด แล้วเราเหมือนจะยังขาดป้ายนะคะ ป้ายนี่ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้ราคา สองร้อย ค่ะ
อ๋อ น่าจะเกินงบแล้วนะคะเพื่อนๆอ่า
เกินงบค่ะ
ถ้าหนูไม่มีป้ายนี่ทางศูนย์มีป้าย support ให้ไหมอ่ะ
จะมีป้าย support เป็นตัวนี้ให้ค่ะ เป็นป้ายเฉาก๊วยนมสดค่ะ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นตัวเฉาก๊วยโบราณค่ะ
อืม
และอีกใบหนึ่งจะเป็นของตัวสคอต
อืม ทางศูนย์ก็จะมีป้าย
ใช่ค่ะ
support ให้นะคะ ถ้าเกิดเรางบไม่พอหรือว่าถ้าเราอยากขายเสริมหรือว่าเปิดร้านด้วยงบจำกัดแบบนี้ หนึ่งพัน บาท เราก็สามารถขอทางศูนย์ได้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปคิดตังค์กันเลยนะคะ ไปค่ะ อืม อ่า หนึ่งพัน บาท เราเหลือตังค์ห้าสิบสอง บาทนะคะ อ่า จ่ายตังค์พี่เขาไปค่ะ ปึ๊บ นี่ นี่นะคะ เราก็เหลือตังค์ทั้งหมด ห้าสิบสอง บาท ห้าสิบสอง บาทเนี้ย เพื่อนๆจะเอาไปซื้อ เอ่อ ที่เหลือก็ได้นะคะ เช่นถุงหูหิ้ว หรือหลอด หรือช้อน ถ้าเกิดมีขายตามร้าน ยี่สิบ บาท หรือร้านบรรจุภัณฑ์ต่างๆ ก็สามารถเข้าไปซื้อได้นะคะ โอเคค่ะ เราก็จะมาดูกันว่าของ หนึ่งพัน บาทเนี้ยมีอะไรบ้าง เราก็จะมาลองทำเฉาก๊วยนมสดกันดูนะคะ โอเค เริ่มแรกเราก็ตั้งป้ายก่อน ปึ๊บ นี่ แค่นี่ก็คือของที่จะได้จากงบ หนึ่งพัน บาทนะคะ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆนะคะ เพื่อนๆอาจจะหาจากที่บ้านเราก็ได้ เช่นช้อน หรือว่าหลอด หรือว่าโต๊ะแบบนี้นะคะ เราก็สามารถหาจากของที่มีอยู่ในครัวเรือนและในบ้านเราได้นะคะ เพื่อลดต้นทุนในการใช้จ่าย วันนี้เราก็จะมาลองทำเฉาก๊วยนมสดกันดูนะคะ แก้ว สิบหก ออนซ์ที่เราซื้อมานะคะ ชึบ แล้วก็ใช้นมของเต็งหนึ่งมิลกี้นะคะ เทเลย โอเค อ่า วันนี้เราก็จะมากินรสดั้งเดิมนะคะ รสสุดฮิต ตามด้วยเนื้อเฉาก๊วยค่ะ โปะไปเลย น่าทานมากเลยค่ะ เทเลยค่ะ อ่า นี่นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ เฉาก๊วยนมสดรสดั้งเดิมของเรานะคะ เมนูสุดฮิตจากเต็งหนึ่ง เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีงบน้อย หรือว่ามีตังค์แค่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็สามารถซื้อผลิตภัณฑ์ของเต็งหนึ่งเนี้ยไปขายเสริมที่ร้าน หรือว่าจะลองทดลองขายดูก่อนก็ได้นะคะ ก็ลองจัดชุดแบบนี้ดูในงบ หนึ่งพัน บาท ดูซิว่าเราสามารถจะขายเฉาก๊วยนมสดได้จริงหรือไม่ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย